ความต้องการพื้นฐานก็จะมีทั้งหมด 6 จะเรียก 7 ก็ได้นะ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไมถึง 7 แต่ 7 มันไม่ใช่ความต้องการ มันเป็นความไม่ต้องการ มันก็เลย ด้านล่างเนี่ย 1 ถึง 4 เนี่ยเขาเรียกว่าทางกายภาพ ด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าความต้องการทางจิตวิญญาณ เพราะอะไรถึงเรียกกายภาพกับจิตวิญญาณ จำได้ไหมที่ผมพูดเรื่อง logical level อะที่ทวนอีกนิดก็ได้นะ วิญญาณ จิตวิญญาณจะมีโปรแกรมที่ถูกกำหนดไว้ มันก็จะไปสั่งตัวอีโก้หรือตัวตน ตัวตนเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาจากสังคมสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ เพราะว่าเราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ เราจะต้องทำตามที่สังคมเรียกร้องอยู่แล้ว ไม่ว่าการปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตาม เราไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียว เราจะต้องปฏิสัมพันธ์อะไรกับคน เพราะนึกภาพว่าถ้าเราไม่มีใครอยู่บนโลกใบนี้ ตัวตนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ เพราะตัวตนมันต้องเชื่อมโยงกับรอบข้างใช่ไหม แต่จิตวิญญาณเนี่ยมันลึกมาอีก มันตั้งแต่ไม่มี body แล้วเข้ามา เพราะฉะนั้นโปรแกรมของจิตวิญญาณอ่ะมันจะเป็นตัวควบคุมตัวตนใช่ไหม แล้วก็มันก็จะมีชุดโปรแกรมที่เรียกว่าคุณค่าความเชื่อ แล้วก็ชุดโปรแกรมที่เป็นความสามารถ แล้วก็ชุดโปรแกรมที่เป็นพฤติกรรมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวบนเนี่ยความต้องการชุดบนเนี่ยมันก็เป็นความต้องการทางจิตวิญญาณนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมอธิบายความต้องการความร่างกายก่อน ความต้องการทางด้านกายภาพก่อนก็คือนะ ถ้าใครเคยเรียน self coaching มาก็จะจำนะครับเรื่องนี้นะก็จะจำข้อที่หนึ่งก็คือความปลอดภัยนะ อันที่สองก็คือความ หลากหลาย อันที่สามก็คือความเป็นคนสำคัญ อันที่สี่ก็คือความเชื่อมโยง อันที่ห้าคือ การเติบโต อันที่หกก็คือการให้ โอเค ทำไมเราต้องแบ่ง ไอ้ความต้องการทางจิตวิญญาณมันจะเหมือนอย่างนี้ ความต้องการทางจิตวิญญาณมันจะเหมือนต้นไม้ เหมือนเราคลอดมาเนี่ยเหมือนเรามีเป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งที่มันถูกบรรจุโปรแกรมภารกิจตัวตน เหมือนถูกสั่งมาให้ทำอะไรบางอย่าง เป็นเมล็ดพันธุ์ซึ่งยังไม่ถูกงอกนะ เพราะฉะนั้นความต้องการเติบโตคือในวันที่เมล็ดพันธุ์นี้ถึงจุดหนึ่งอ่ะถูกกระเทาะเปลือกออกนึกภาพว่าเมล็ดน่ะมันมีเปลือกใช่ไหมเมล็ดมันจะมีเปลือกห่อหุ้มอยู่ใช่ไหมไอ้เปลือกห่อหุ้มอ่ะก็คืออีโก้ที่ไว้ปกป้องเราแล้วบางครั้งคนเราไปเจอ midlife crisis ไปเจออะไรบางอย่างไปเจอการกระตุ้นแรงบันดาลใจอะไรก็ตามไอ้ตัวเมล็ดเนี่ยก็ถูกกระเทาะแตกออกปุ๊บทำให้โตเพราะฉะนั้นในทางจิตวิญญาณเนี่ยเราต้องการเติบโตนะเหมือนต้นไม้อะหยุดไม่ได้ดีแล้วไปอีกแต่ปัญหาของมนุษย์เราอ่ะคือไม่รู้จักตัวเองไงมีความกลัวความอะไรมันทำให้เปลือกเมล็ดเนี่ยมันไม่ถูกกระเทาะพอเปลือกไม่ถูกกระเทาะบางทีอายุ 40-50 ก็ยังงงๆว่าแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรมันจะเกิดคำถามพวกเนี้ยเพราะนั้นมันก็จะไม่ยอมโตอ่ะคือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไงนะแล้วก็สุดท้ายพอโตไปถึงจุดหนึ่งนึกภาพว่าเหมือนต้นทุเรียนต้นอะไรฮะเราก็จะออกดอกออกผลเพราะฉะนั้นคำว่าให้ มันก็คือการที่เราเนี่ยโตถึงจุดหนึ่งแล้วเราออกผลออกมา เพราะฉะนั้นการให้ของเรามันก็มาจากการที่เราโตไปถึงจุดหนึ่งแล้วแบ่งปัน ก็เหมือนกับให้ความรู้ให้ความสามารถให้อะไร ส่วนใหญ่ก็มาจากการเป็นตัวเอง เช่น ถ้าเราเป็นนักดนตรีใช่ไหม เรารู้ว่าเราชอบดนตรี เราก็เล่นเล่นเล่นดนตรี เพราะฉะนั้นการให้ของเรามันคือการเล่นดนตรี เพราะฉะนั้นนั่นคือการให้ที่แท้จริง คือเพราะว่าพรสวรรค์คือดนตรี เราเล่นกีฬา การเตะบอลให้คนดูนั่นคือการให้อะไร เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพอโตไปถึงจุดหนึ่งก็ให้โดยที่ไม่ต้องฝืน สังเกตไหมว่าต้นไม้เนี่ยจะโตได้เนี่ยมันต้องการดินที่แข็งแรง ถ้าดินไม่แข็งแรงโตไม่ได้ ต้องการน้ำให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมให้ดูดซับสารอาหารได้ ต้องการลมเพื่อทำให้เกิดการผสมพันธุ์ได้ หรือทำให้ได้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงได้ ต้องการไฟก็คือแสงแดด เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งมันจะโตไม่ได้ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งดินน้ำลมไฟ เพราะฉะนั้น ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็คือไอ้ความต้องการทางกายภาพที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดมันจะต้องไปเติม นึกภาพว่าต้นไม้ต้นหนึ่งโตในดินที่ไม่มั่นคง ต้นไม้ก็โตไม่ได้ นึกภาพเหมือนเป็นบอนไซอ่ะ มันจะโตไม่ได้ โตนิดนึงดินก็ทำให้ล้มอะไรแบบนี้ หรือขาดน้ำมันก็จะแห้งเหี่ยว ต้นไม้ที่ขาดน้ำใบก็ร่วงโรย ต้นไม้ที่ไม่มีแดดใช่ไหม สังเคราะห์แสงไม่ได้ใช่ไหม ก็จบ หรือต้นไม้ที่ลมไม่มีคาร์บอนไม่มี ก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ไม่สามารถเติบโตได้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็เปรียบเสมือนดิน ความหลากหลายก็เหมือนลม ความเป็นคนสำคัญก็เหมือนไฟ ความเชื่อมโยงก็เหมือนน้ำ สังเกตไหมมันจะเป็นคู่ของมันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดการเติมเต็ม4เลเวลนี้เราจะหยุดโตนะ และโดยส่วนใหญ่นะพวกปมวัยเด็กจะทำให้เราไม่เจอตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ขาดความมั่นคงก็คือคล้ายๆกับ ดินไม่แข็งแรง หรือดินแข็งเกินไป รากชอนไชไม่ได้ อยู่ในที่ที่มันฟิกเกิน หรือขาดน้ำอันเนี้ยก็จะโตไม่ได้อะไรเนี้ย หลายคนก็เลยแค่ทำงานกินเงินเดือนไปวันๆอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันก็รู้สึกว้าเหว่แล้วนำไปสู่การที่เหมือนเราไม่ได้เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอะที่ผมบอกว่าจิตวิญญาณเรามันฝังโปรแกรมไว้อยู่ แล้วก็มันรอวันเจอตัวเองอะวันที่กระเทาะเปลือกใช่ไหมวันที่มันจะกระเทาะเปลือกแล้วก็โตเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โต แต่ปัญหาคือหลายคนอ่ะ40 แล้วเปลือกยังไม่แตก มันจึงเกิด midlife crisis เพื่อให้เปลือกแตก เพราะว่าเราเนี่ยโตมาโดยมีเปลือกคุ้มกันเราอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้เราแมลงหรืออะไรมากินเปลือกเราจนเราไม่ทันโตโดนกินก่อนอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญอ่ะที่จะทำให้เมล็ดมันโตได้คือการเติมเต็มทางไอตัวกายภาพทั้ง4นี่แหละ ตัวนี้แหละที่ทำให้คนคนหนึ่งอ่ะมันจะไปคว้าไอ้4อย่างนี้ที่ขาดก่อนเสมอนะ เพราะฉะนั้นมันมีกฎข้อหนึ่งคือ เราจะทำทุกอย่างเพื่อเอาสิ่งที่ขาดก่อนนึกภาพว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่มีน้ำใจทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่ยอมพัฒนาตัวเองการเติบโตก็คือการพัฒนาตัวเองที่เขาเรียกว่า growth mindset growth mindset หรืออะไรเนี่ยมันก็คือตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่นะคนเรานะมานั่งหิวแสงอยู่มานั่งต้องการความมั่นคงมันจะไม่โตนะเพราะฉะนั้นพอเราเติมได้เต็มปุ๊บเราจะเริ่มเติบโตนะในเส้นทางของตัวเอง